ท่านผู้ชมคงเห็นจดหมายเวียนภายในองค์กรเผยแพร่ทางไลน์เกี่ยวกับอาคารของสตงพังถล่มหลังเกิดแผ่นดินไหวมีใจความว่าอย่างนี้ท่านผู้ชมท่านผู้ชมฟังแล้วอย่าอ้วกนะครับบางท่านท่านท่านไม่ได้ทานข้าวเช้าก็โชคดีหน่อยผมเพิ่งทานข้าวเช้าจบไปสเต็ก pork chop ผมเกรงว่าผมอ่านให้ฟังผมจะอ้วกท่านผู้ว่าพูดอย่างนี้ครับมนเทียนเจริญผลสูดลมหายใจลึกๆกุมมือกันให้แน่นและก้าวไปพร้อมกันก็ผมก็เลยเปิดไปดูเพจของอาจารย์ปานเทพผมซึ่งโคตรแสบเลยอาจารย์ปานเทพบอกถอนใจหายใจยาวๆจับมือให้แน่นแล้วกวาดล้างไปด้วยกันคนของบ้านพระอาทิตย์นี่ปากจัดทุกคนยกเว้นผมนะฮะ <coughs> ถ้าปากจัดอันดับหนึ่งนี่ต้องให้ปานเทพพัววงพันธ์แล้ววันนี้ผมเป็นผู้สังเกตการณ์ผมผิดหวังมากในเรื่องคำพูดของท่านผู้ว่าสนงท่านใฝ่ฝันให้ทุกคนใฝ่ฝันมีบ้านหลังใหม่ณวันนี้ท่านยังมีหน้ามาพูดเหรอว่าให้มีบ้านหลังใหม่ไอ้ สองพัน กว่าล้านเนี่ยท่านคิดว่าเป็นเงินของท่านหรือไงท่านเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าเงินภาษีอากรประชาชนทั้งนั้นเลยและที่มันพังถล่มลงไปเนี่ยท่านไม่ขอโทษไม่มีเสียใจไม่มีคำพูดว่าจะเยียวยายังไงไม่มีการพูดถึงผู้สูญเสียพูดถึงแต่เรื่องของตัวเองจะเป็นความบกพร่องหรือว่าความละเลยหรือความประมาทของผู้ออกแบบหรือวิศวกรหรือการใช้วัสดุที่ไม่มีคุณภาพนั้นพูดได้แต่ในที่สุดความรับผิดชอบก็ต้องตกลงไปที่ท่านผู้ว่าสตงท่านเป็นหัวหน้าหน่วยถ้าเราเป็นหัวหน้าหน่วยแล้วเนี่ยเราไม่สามารถรับผิดชอบกับความเลวร้ายที่เกิดขึ้นเพราะเรามีส่วนเกี่ยวข้องโดยตรงแล้วสตงจะมีศักดิ์ศรีได้ยังไง <coughs> การกระทำท่านผู้ว่าสตงนั้นเป็นการกระทำที่ทำให้สตงเสียเกียรติเสียศักดิ์ศรีท่านผู้ว่าครับท่านไม่ใช่เจ้าของสตงท่านมาแล้วท่านก็จากไปท่านยุติคำพูดที่สวยหรูอันนี้ได้หรือยังถ้าท่านจะให้กำลังใจพนักงานท่านก็จะบอกไปก็ได้ว่าท่านเสียใจที่เรื่องนี้เกิดขึ้นไม่เป็นไรเราอยู่กันที่เก่าต่อไปก็ได้เราไม่เสียหายแล้วท่านเห็นใจคนตายมั้งหรือเปล่าเนี่ยมีคนที่รู้เขาบอกว่าอาคารใหญ่ขนาดนั้นเนี่ยคนหายไปเจ็ดสิบแปดคนนี่ต้องถือว่าตัวเลขผิดพลาดมากเพราะเขาเชื่อว่าคนที่ทำงานอยู่ในอาคารนั้นเนี่ยต้องมีเป็นร้อย อาจจะเกินร้อยซะด้วยซ้ำอาจจะเป็นสองร้อยกว่าซะด้วยซ้ำและที่น่าสลดใจมากท่านผู้ว่าครับท่านผู้ว่าน่าจะออกมากระโดดโลดเต้นได้เพราะไอ้คนที่มันรับผิดชอบเรื่องนี้โดยตรงเนี่ยมันไม่รับผิดชอบอะไรเลยแม้แต่นิดเดียวท่านแสดงความรับผิดชอบเลยครับท่านผู้ชมท่านรู้หรือเปล่าว่าคนที่ชื่ออนุทินชาญวีรกุลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนั้นมีหมวกอีกใบหนึ่งเป็นผู้บัญชาการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติเป็นอย่างนั้นแต่คุณอนุทินกลับไม่สนใจเลยออกมาให้สัมภาษณ์เพียงครั้งเดียวใส่หมวกออกมาแล้วท่านก็ชิ่งไปท่านบอกว่าคุณอนุทินบอกผมในฐานะวิศวกรคนหนึ่งต้องมีอะไรผิดพลาดไม่แบบการก่อสร้างการออกแบบต้องถูกรับรองโดยวิศวกรแต่เชื่อว่าการประมูลงานต้องเป็นไปด้วยความโปร่งใสแน่นอนเพราะเป็นอาคารสตงเขาต้องมาอยู่อาคารนี้จะคอร์รัปชันได้ยังไงคุณอนุทินครับ คุณก็พูดเหมือนกับคนเดินบนทุ่งลาเวนเดอร์คำถามก็ถามบอกว่าคุณโผล่หน้ามาครั้งเดียวแล้วคนที่ติดอยู่ในตึกเนี่ยคุณเคยเข้าไปบัญชาการไปตรวจสอบดูไหมไม่เคยคุณอาจจะเป็นวิศวกรที่เก่งหรืออาจจะดีที่สุดในวงการวิศวะของประเทศครับทำไมผมถึงพูดอย่างนี้คุณอนุทิน มันมีหลักฐานชี้ชัดว่าคุณเป็นวิศวกรวิศวกรที่เก่งมากเพราะอาคารรัฐสภาที่หลังคารั่วเป็นตัวอย่างครับก็มาจากบริษัทซีโนไทยผมว่าบางครั้งเนี่ยคุณไม่พูดคุณไม่โม้ไม่มีใครก็ว่าคุณเป็นใบ้หรอกพูดไม่ออกคุณมุ่งมั่นทำงานสิคุณต้องตั้งชุด พิเศษขึ้นมาเพราะคุณเป็นถึงผู้บัญชาการนะฮะป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติแทนที่คุณจะตั้งคณะบัญชาการขึ้นมาหาผู้เชี่ยวชาญในการกู้ภัยค้นหาซากตึกระดมกันมาเต็มที่ไม่ใช่เข้ามาจัดการทุกข่าวด้วยตัวเองมีคนเนี่ยใจอาสาจิตอารีจิตอาสาวิ่งเข้ามาช่วยหมามาต้องไม่รู้กี่ฝูงของใครก็ไม่รู้ค้นหากันวุ่นวายไปหมดเลย <coughs> ไม่มีใครมาดูแลเรื่องนี้